มันก็พอองศามันก็พอได้อยู่นะนี่ยาย เห็นนะหันนะเงี้ยหน้าเงี้ยหน้ายาย เอ
หาได้หมองออก
อ ก็คิดว่าองศามันก็พอได้อยู่นะยาย
ถ้าลูกเขาไปหาเหรียญหาแต่หมองออกไป
เห็นอะไรไหมพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์เห็นอะไรไหม
ต้องได้
<laughs>
นาย
อีกไม่นานแถวนี้ก็จะเรียบร้อยนะ หมายถึงว่าโดดข้ามเรียบร้อย <laughs>
อย่างนี้
เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างยายผมก็เลยอยากจะดู
ทำไปฟังนั่นบ่ได้อันตราย
นี่เดี๋ยวผมขอดมพิสูจน์ก่อนว่ามันมีตัวอะไรแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรแปลกๆ เดี๋ยวต้องไปดูพ่อเห็นอะไรไหม <coughs> พ่อครับพ่อเห็นอะไรเปล่าครับ
มองมีย่ายกับอ้อมแล้ว
เอ้ย ตรงนี้ที่เราเคยขึ้นมันทำไมเป็นแบบนี้แล้วนะ เอ้ยทำไมตรงนี้ที่เราเคยขึ้นมันทำไมเป็นแบบนี้แล้วนะ เอาฉี่ก่อน <laughs> เอ๊ะมันแปลกๆนะแถวเนี้ย มันเป็นแบบนี้ไปหมดเลย ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเดินหาดูใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร กลับมานั่งที่เดิม อะจึ๊บปุ๊บนั่ง <laughs> นั่งก็ต้องนั่งหน้าเพื่อนเนาะ ไม่ได้นั่งตรงอื่นมันไม่ได้มันไม่จุใจ ถ้าเหนียวสิงพัดลมได้เหนียวคงสิงมาแล้วครับ <laughs> เฮ้ยนั่นแหละลูกคอเคลียร์แม่นั่นแหละ เฮ้ยนั่งพัดลมบังพัดลมแม่ให้อย่างลูก นั่งบังพัดลมแม่นะนี่ แม่ก็ห่อนอยู่เด้ ผมก็ร้อนไงผมก็เลยเอา เจ้ามานั่งบังมายืนบังกล้องปัดที่นี่ นั่งลง โอเค นั่งลงหันดากให้เพื่อนเบิ้งนี่ล่ะโอเค ได้กับบ่คักบ่ยาย กับมันห่อนเนาะยายคัน
มาลงมาแม่
ถ้าสิงพัดลมได้ก็จะสิงอยู่ดอกนี่
มันตั้งแต่6 โมงสิ6 โมงนึงมันสิฮอดอีหยัง
ก็คือผมไปวิ่งเล่นมาผมก็ร้อน เออ เนี่ยดู แม่แก้มแบบแนบชิดเลยยาย แม่บ่ได้เย็นดอกมือนี่
ออกมาออกมา
แม่บ่ได้เย็นดอก <laughs>
ได้ยับบัง บังทั้งหมดเนาะ
ตะลิตุนสงสารก็พี่สากน่ะนะ ไม่รู้พี่พัดลมถึงพี่สากหรือเปล่าน่ะนะเพราะว่าน้อง
ออกมา
เอาหมดเลยคนเดียวเลย
เป็นให้ปานนั่นดอก
สิงพัดลมเลยนี่
มันหยามแล้ว อยู่แต่ในแอร์มันออกมาข้างนอกบ่ได้เด้ หยามคักแล้ว
สิงได้สิงแล้ว
ลูกเจ้าย่อมแพ้